สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Feroz ช่องที่เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ที่น่าสนใจในแต่ละรุ่น และวันนี้เรามากับรถคันเล็กที่หลายคนชื่นชอบ และมีชื่อเสียงมากในกลุ่มรถยนต์ประหยัดพลังงานนั่นก็คือ Daihatsu Mira นั่นเองครับ Daihatsu Mira เป็นรถขนาดเล็กจากญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานด้วยขนาดตัวที่กระทัดรัดดีไซน์น่ารัก และราคาที่เข้าถึงได้ง่ายทำให้เหมาะกับการขับขี่ในเมืองหรือใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับดีไซน์ของ Mira ดูทันสมัย และมีเสน่ห์กระจังหน้าถูกออกแบบให้เรียบง่าย แต่ดูดีพร้อมไฟหน้าทรงกลมที่ให้ความรู้สึกคลาสสิกผสมความทันสมัยไฟท้ายแบบเลดที่มีรูปทรงเฉพาะตัวมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังเล็กๆ ที่ช่วยเสริมความสปอร์ต และล้ออัลลอยขนาดกระทัดรัดที่เข้ากันได้ดีกับขนาดรถ ขนาดของตัวรถก็เหมาะสมกับการขับในเมืองมากครับความยาวประมาณ สามจุดสี่ เมตร ทำให้สามารถจอดในที่แคบๆได้สบายไม่ว่าจะเป็นซอยแคบ หรือที่จอดรถในห้างอีก ทั้งยังมีระยะความสูงจากพื้นถนนพอเหมาะทำให้วิ่งผ่านถนนขรุขระได้ดีพอสมควร พูดถึงสมรรถนะกันบ้างครับ Mira มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หกร้อยหกสิบ ซีซี แบบ สาม สูบที่ออกแบบมาเพื่อความประหยัดน้ำมัน โดยเฉพาะถึงแม้เครื่องจะเล็ก แต่ก็ให้กำลังเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป โดยเฉพาะในเมืองหรือระยะทางสั้นๆ อัตราการกินน้ำมันนั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมาก ระบบเกียร์ของ Mira มีทั้งแบบเกียร์ธรรมดา และเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ซึ่งเกียร์ ซี วี ที จะให้ความนุ่มนวลเวลาขับขี่เหมาะกับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายมากกว่าความเร็วสูง ส่วนเรื่องความเร็วสูงสุดนั้นอาจจะไม่มากนัก แต่สำหรับการใช้งานทั่วไปก็ตอบโจทย์ได้ดีครับ ต่อกันที่ภายในห้องโดยสารครับภายในของ Daihatsu Mira ถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย และประหยัดพื้นที่พวงมาลัยดีไซน์ เรียบง่าย มากวัดแบบดิจิทัลที่ดูทันสมัย และมีหน้าจออินโฟเทนเมนต์ในบางรุ่นที่รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธและมีลำโพงที่ให้เสียงชัดเจน เบาะนั่งนุ่มสบายมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสารสี่คนถึงแม้จะเป็นรถเล็ก แต่ก็จัดวางพื้นที่ได้ดีทำให้ไม่รู้สึกอึดอัดมีช่องเก็บของรอบคันทั้งด้านหน้าและหลังพนักพิงเบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกด้วย สิ่งที่หลายคนถามถึงก็คือราคาของเจ้า Mira คันนี้ครับราคาของ Daihatsu Mira มือสองในไทยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับปีที่ผลิตและสภาพของรถซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมมากสำหรับรถที่ประหยัดน้ำมันขนาดเล็กและดูแลง่าย ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาก็ไม่สูงมากอะไหล่หาง่าย และมีช่างที่สามารถดูแลได้ทั่วประเทศ ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่อยากมีรถคันแรก หรือกำลังมองหารถเล็กๆ ใช้งานประจำวัน โดยรวมแล้ว Daihatsu Mira เป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองได้เป็นอย่างดีทั้งในเรื่องของขนาดความประหยัด ความสะดวกสบาย และราคาไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเป็นรถที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องทั้งในญี่ปุ่นและหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงในไทยด้วย ถ้าคุณกำลังมองหารถคันเล็กๆ ที่ใช้งานง่าย ไม่จุกจิก และคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไป Daihatsu Mira อาจจะเป็นตัวเลือกที่คุณกำลังมองหาอยู่ก็ได้ครับ จบแล้วสำหรับรีวิววันนี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Feroz Autos ของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับรีวิวรถรุ่นต่อไปสวัสดีครับ
Please subscribe this channel. Thank you.